Feedback ไม่ใช่เรื่องยากทำแค่ 2 อย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่กล้าให้ feedback กับใคร หรือเคยพูดไปแล้วคนอื่นก็ยังทำเหมือนเดิม หรือไม่ก็โกรธแล้วก็งอนคุณไปเลยนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณค่ะ เพราะเราจะมาแชร์สูตรการให้ feedback อย่างได้ผล ให้ได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งใจของคนฟังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ feedback เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก หรือให้ feedback เพื่อให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ตาม สูตรง่ายๆของการให้ feedback มีอยู่แค่ 2 ข้อค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องระบุพฤติกรรมที่ต้องการส่งเสริม หรือปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจน และ 2. เราต้องระบุถึงผลกระทบที่เกิดจากพฤติกรรมนั้นอย่างชัดเจนเช่นกันค่ะ เช่น คุณอาจจะพูดว่าในการประชุม 2-3 ครั้งที่ผ่านมา ตอนที่ทีมอื่น present งาน พี่เห็นคุณรับโทรศัพท์ แล้วก็คุยอยู่นาน 2-3 นาที เพื่อนก็เลยต้องหยุดพูดแล้วก็รอคุณคุยจนจบ เพราะมันเป็นข้อมูลที่ทีมของคุณจำเป็นต้องใช้ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้คุณมีปัญหาอะไรเร่งด่วนหรือเปล่านะ ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ออกไปรับข้างนอกได้ หรือถ้าเกิดตอนนี้มีปัญหาอะไรที่จะกระทบกับงาน ก็ปรึกษากันได้นะ หรือมีอะไรที่พี่ช่วยได้ไหม นี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆ แล้วแต่ละคนก็จะมีสไตล์การพูดเป็นของตัวเองค่ะ แต่หลักการสำคัญก็คือ feedback ที่ดีจะต้องมีการให้ข้อมูลอย่างชัดเจน ไม่คลุมเครือค่ะ ว่าคุณคาดหวังพฤติกรรมแบบไหน เพราะอะไร และไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ากำลังถูกโจมตีอย่างไม่มีเหตุผลด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมแสดงความใส่ใจ พร้อมที่จะรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายด้วยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการให้ feedback อย่างมีประสิทธิภาพ แค่ต้องระบุให้ชัดก่อนค่ะ ว่าอะไรคือพฤติกรรมที่คุณสังเกตเห็น และผลกระทบของพฤติกรรมนั้นคืออะไร และสำหรับท่านที่ยังอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทักษะการให้ feedback ตลอดจนเทคนิคการพูดคุยในเรื่องยากๆ เช่นในการทำ performance review ประจำปี หรือการพูดคุยในเรื่องที่กระทบกับความสัมพันธ์ ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ที่ PacRim และห้องเรียนผู้ประกอบการค่ะ